สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวัดมเหยงเนาะ เราพามาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมดูโบราณสถานแล้วก็ภายในของเขานะครับ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ลองไปชมข้างในดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยว วัดนะครับ เป็นวัดเมืองโบราณนะครับ สมัยอยุธยา ก็เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะครับ ว่า มันจะสวยงามขนาดไหน วัดนี้จะสวยงามขนาดไหนนะฮะ แล้ว ดูได้นะครับ อันนี้เขาเรียกเจดีย์ เจดีย์ประธานนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆกันแล้วกัน นะครับ ตามมาเลยครับครับ ก็ดูเจดีย์นะฮะ สูงสง่านะครับ นี่ครับ ชื่อของเขาเป็นเจดีย์ประธานนะฮะ เป็นอารยธรรมที่สวยงาม เจดีย์ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปแบบไวๆเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว สวัสดีครับ ณ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเจดีย์ ที่หักนะครับ เป็นเจดีย์ประธานนะครับ จะสังเกตว่ายอดปลายของเจดีย์จะหักอยู่นะครับ อันนี้จะชมภาพบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามครับ และสมบูรณ์มากนะฮะ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็น อุโบสถ หลังเก่านะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า ตามกาลเวลา ลองดูครับ พระอุโบสถครับ เดี๋ยวตามกันไปต่อนะครับ สังเกตนะครับ ดูตัวด้านข้าง ของอาคาร ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ บรรยากาศครับ ค่อนข้างจะร่มรื่นนะฮะ และตอนนี้เราก็มาถึงอีกเจดีย์นึงนะครับ ค่อนข้างจะสวยสดงดงามนะครับ แล้วก็ข้างในของเขานะครับ จะมีของอยู่ด้านในนะครับ แต่เราไม่ควรขึ้นนะครับ เพราะ ต้องอนุรักษ์ไว้นะฮะ และส่วนอ่ามันจะมีส่วนของด้านหลังของเรานะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะ แล้วเราก็จะชมความงามกันต่อไป แสงอาทิตย์ก็ประมาณนี้ อันนี้คือทางเข้าและทางออก และก็นี่แหละครับคือความสวยสดงดงามของจังหวัดอยุธยา อันนี้คือวัดมเหยงนะครับ ขอให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ และแล้วผมก็ถึงจุดจอดรถของผมแล้วนะครับ อ่าคลิปนี้วัดมเหยงนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะขอลาไปก่อนครับ เราจะไปไหนกันต่อนะครับเราก็ลองไปชมดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไหนอีก นะจะไป วัด นะครับแต่จะพาไปไหนสักที่นึงนะครับติดตามนะครับ วัดที่สองนะครับเราจะไปดูคือวัดกุฏิดาวนะครับ ลองไปดูภายในนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับ เดินกันไปเลย ดูความงดงามไปด้วยนะครับ จะดูความเสียหายนะครับเกิดขึ้นในสมัยก่อน ลวดลายยังหลงเหลือนะครับ ทั้งๆที่ผ่านมานานแล้ว ครับ มีปลายเจดีย์นะครับแตกหักออกมานะครับอาจจะเป็น น่าจะเป็นที่สงครามครั้งนั้นนะครับ แล้วเขาก็มาบูรณะ ค่อนข้างจะดีครับ เพื่อรักษา ไว้ให้แก่ลูกหลานให้ดู ต่อไปครับ น่าจะเสียหายเยอะครับแต่ ที่นี่เขาจะเป็นจะมีพระตำหนักด้วยนะ ซึ่งพระตำหนักเนี่ย ตอนที่บูรณะนะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยครับพระตำหนัก เขาเรียกพระตำหนักกำมะเลียง นะ เศษซากเจดีย์ครับ คิดว่าสมัยก่อนน่าจะรุ่งเรืองเยอะครับตรงนี้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ เท่าที่เห็นพื้นที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยกว้างเหมือนวัดมเหยงเท่าไหร่นะฮะแต่ ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แล้วก็ ทิ้งความสวยงามไว้เยอะนะฮะ ทั้งทั้งเสาด้วย ตอนนี้เราก็จะออกแล้วไปแล้วครับ ออกแล้ว ถึงรถเราแล้ว บ๊ายบาย และแล้วเราก็มาถึงนะครับวัดพนัญเชิงนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูความสวยสดงดงามของวัดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคครับ ก็มาถึงแล้วนะครับช่วงนี้ อ่า อากาศค่อนข้างจะดีนะครับ เรือแล่นผ่าน ภายในวัด ร่มรื่นดีครับวันนี้ แต่ช่วงบ่ายสามนะครับ เราจะให้ดูนะฮะ เรือมาแล้ว เรือสินค้า หลังลากมา หลังลากมานะ อันนี้จะเป็นเรือนำเที่ยว พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะ มาได้นะที่วัดพนัญเชิงนะครับ อยุธยาค่อนข้างจะ ที่เที่ยวเยอะผมว่า แล้วก็ร่มรื่นที่ทำบุญก็เยอะนะฮะ ผมชอบมาที่นี่นะอ่า เดี๋ยวเราจะดูไปแบบไวๆเลยนะฮะ ชื่นชมความงามของวัดนะครับ จะเข้าไปภายในกันนะครับ กันก่อน
ชอบมากเลย นมเนี่ยแย่งกันกินแล้วก็ทะเลาะกัน เนี่ย สองคนพี่น้องค่ะ มีการแช่ตู้เย็นต้องแอบนะแม่แม่ซ่อนไว้เดี๋ยวมันกินหมด
ค่อนข้างจะสวยงาม
หลวงพี่อยู่ตรงกลางเลย จะได้ปิดพอดี
ชมบรรยากาศ เราจะพาชมด้านหลัง และรอบๆ ครับ วันนี้การเที่ยวของเราก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอลาคลิปเพียงแค่นี้ ขอให้กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ